นะคะอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะร้านต่อไปร้านต่อไปนะคะนี่เลยค่ะ กับร้านส้มส้มของเรานะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะต้อนรับกันด้วยกับพี่ตั๊กบริบูรณ์เย้ นี่นะคะ อยู่กันที่ด้านหน้าร้านส้มส้มที่นี่นะคะ ก็มีหลากหลายเมนูเลยนะคะ
หลายเมนูเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะด้านหน้าเลย
เนื้อผัดพริกไทยดำ เนื้อผัดโหระพา มาม่าขี้เมาหมู ผงกะหรี่ทะเล
ทะเล
อันเนี้ย จะชอบมากเลยฮะ ผงกะหรี่ทะเล
พี่ตักชอบเลยใช่ไหมคะเมนูนี้
ใช่ฮะ
<laughs> เชิญด้านหน้าเลย
ชื่ออะไรครับผมเชฟครับ
ชื่อแก้วครับ
ชื่อ
แก้วครับ
คุณแก้วนะฮะ
ครับผม
เปิดมากี่ปีแล้วครับผม
ผมเปิดมา3 ปีแล้วครับ
30 ปี
3 ปี3 ปี
อ๋อ
ทำต่อจากน้องอยู่ที่ น้องสาวแต่ก่อนน้องสาวทำ
ครับผมครับอ๋อ3 ปีแล้วนะฮะกับร้านส้มส้มนะฮะ
ครับผม
ถ้าเกิดจะมาทานที่ร้านส้มส้มนะฮะ ส่วนใหญ่ก็คือจะมาสั่งครับ
หมูกรอบคั่วพริกเกลือ
หมูกรอบ
คั่วพริกเกลือ
จุดเด่นของร้านนี้ครับผมคือ จุดเด่นเลยฮะที่แบบ
จุดเด่นหมายถึงว่า
จุดขายของเราเลยฮะ
ก็ตัวนี้แหละครับ เมนูนี้เลย
กะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบก็มีหมูกรอบคั่วพริกเกลือก็มีครับผม
คั่ว หมูกรอบคั่วพริกเกลือ
เพราะว่าเมนูนี้ส่วนมากจะหมดก่อนเที่ยงตลอด
อ่าฮะอ่าฮะแสดงว่าหมู ทุกชิ้น เราจะเป็นคนเลือกเป็นคนแล่มาเอง
ถูกต้องครับถูกต้อง
ใส่ใจในการทำ
ครับผม
ทุกอย่าง
ครับผม
และก็ขายไม่แพงด้วย
ไม่แพงครับ
จานหนึ่งแค่8 บาทเอง
ถูกไป
ถูกไปต้นทุนไม่ได้
จานหนึ่งเท่าไหร่
จานหนึ่ง45 บาท
อ่า
45
ราคาปกติ
คือพวกหมูสามชั้นที่เราต้องไปเลือกเองแล้วทำเองด้วยนะเราไม่ได้สั่งมานะอย่างที่อื่นเรามาลงมือทำเองต้มเองสับเองทอดเอง
ครับ ครับ ครับผม
ผมทำเองหมดเลย ครับผม
ทำเองทุกอย่าง
ครับผม
แม้แต่ลูกก็ทำเอง ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ทำเองไหมฮะลูก
ทำเอง
อ๋อทำเอง นะฮะ
ไม่งั้นก็ต้องเป็นลูกคนอื่นถ้าเราไม่ทำ
โอเค
ค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ร้านอยู่ตรงไหนอะคะคุณพ่อขา
ก็ เยื้องโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นิดหนึ่งครับผมตรงข้ามเมดิแคร์ครับ
โอเคนะคะ อยู่ตรงข้ามเมดิแคร์นะคะ
นะฮะ ช่วยกัดและชิมโชว์หน่อย นะครับผม
มันเค็ม
อ๋อมัน
ต้องราดข้าวนะคะต้องราดข้าว
ราดข้าวกับหมูคั่วเกลือ
เมนูเด็ดเลย
ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับน้ำปลาพริกทิพรสนะครับผม
ใช่ค่ะ
รับไปเลยครับพี่
ซองใหญ่ค่ะเดี๋ยวมีซองใหญ่มอบให้คุณพ่อค่ะ
ไม่ครับ ฝากถือแล้วก็โชว์หน่อย อร่อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่
1 2 3อร่อย
อร่อยจริงๆ
อร่อยจริงๆ อร่อยจริง
อร่อยจริงๆ ค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อมองกล้องหน่อยนะคะ ด้านหน้าเลย
ตรงนี้นะคะ หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขายดิบขายดีนะคะ ขอบพระคุณ
tiparos.